เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ขอเสนอรายการพิเศษ พระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรวีดิทัศน์ และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลีย ณ ทำเนียบเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลีย ประจำประเทศไทยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร วีดิทัศน์และนิทรรศการดังกล่าว มีเนื้อหาแสดงถึงพระราชจริยวัตรขณะทรงศึกษาวิชาการทหาร ณ เครือรัฐออสเตรเลีย ตั้งแต่ระดับเตรียมทหาร จนถึงวิทยาลัยการทหารชั้นสูง และทรงได้รับสัญญาบัตรยศ เมื่อเดือนธันวาคม 2518 อันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลีย มีความสัมพันธ์อันดีและใกล้ชิดมาโดยตลอด ขอบคุณข้อมูลจากเพจพระลานและกรมประชาสัมพันธ์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย สามารถติดตามรายการพิเศษเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในครั้งต่อไปได้ใหม่ในเวลาเดียวกัน ตลอดเดือนกรกฎาคม 2567 นี้